ถึงก็มองยักคิ้วเลย
ยังไม่ทันอะไรเลย
เอาเปิดแมสไอ้หนู
แม้
สนใจคนผมงอกไหมหนู
รับไม่อั้นค่ะ
รับไม่อั้นนี่เดี๋ยวได้เหรอ นี่นะเหมือน โอ้โห มึง ชะตาขาดแล้ว มาเสริมดวงให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือเพราะว่าแข็งแรงคนอุปถัมภ์นี่คนอุปถัมภ์มาแล้ว และให้หลุดพ้นจาก ทุย คืออะไรวะ ไม่ได้หลุดแน่นอนนะเนี้ยอ่านได้เหินมา
เขียนอะไรคะเขียน
พานุเดช หม่อม ผัวเก่านุ ฮะ
ค่ะ
ยักคิ้วดิ <laughs> ยักนะ
ยักหน้าเลยไม่ยักคิ้ว ยักคิ้วไม่ทันยักหน้าเลยดีกว่า เดี๋ยวกูดูโทรศัพท์ก่อน
เก็บทรงไม่อยู่ไอ้เหี้ย เอารับรองดูความเปลี่ยนแปลง จะมีคนมารักเองหลงเองเยอะแยะมากมาย เสริมดวงให้รวมที่อะไรรวมเฮง
อ่านออกไหมคะอาจารย์ รวยค่ะแล้วก็เฮง
อ๋อเสริมดวงให้รวยเสริม นะ เอาเป็นว่าขอให้พบเจอคนที่ดีดีกว่ากัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็คนที่เขาดีกับเราดีกว่าเนาะ ฮะคงไม่ใช่พี่เหินเหรอ เลยได้นะก็วันอังคารนะ เข้าไป
ที่ไหนที่บางบานเหรอ
ก็บ้านแถวบ้านไอ้มุกอะแถวไหนวะไอ้แจกแถวไหนวะบางบานเหรอ อ๋อไอ้ตรงบางบานนี่ว่าเส้นที่ออกสุพรรณที่มันขาดใช่ป่ะที่เสนา ได้ อยุธยานะไอ้เหี้ยใครจะไปก็ไปวันอังคารก็ไปแจกข้าวอยู่แถวอยุธยาเดี๋ยวได้แพ็ค
ไปไหม
ไปไหมพี่เหินเขาชวนอยู่ ไอ้เหี้ย หลับตามึงอีฮา หลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภุสะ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 ปีศาจเวสะภุสะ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 ไอปีศาจเวสะภุสะเวสะภุสะหลอกกูมาเสริมดวงเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไอ้ผีสักขะทาวุธังเวสะภุสะโอมะภุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะพัดพาเอาพญามนของกูนะไม่ทุกไอ้สิ่งไม่ดีที่อยู่ในกายนะไอ้ผี สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไป ปีศาจที่อยู่ในตัวในกายนางผู้หญิงคนนี้นะออกไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปหมดนะไปเวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะมีคนบอกไอ้เหี้ยเวสะภุสะหากินได้ทั้งชาติก็ทั้งชาติจริงไอ้เหี้ยก็กูรักพระเวทกูใช่ไหมว่าไงหนู แต่ดวงตากูเป็นดวงตาที่มีพลังไงเหี้ยหลอกกูไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วกูผีเนี่ย ครับผมหลวงพ่อครับผม นุพนาบุญนะครับผม แหมอีหามึงหลอกสมดวงเตะที่ ไอ้เวน ไม่อาบน้ำมนอีหาโอ้ถึงกับกราบซอกไข่อ่ะ ดีนะกูลกทัน
อาจารย์เสริมไหม
อีเหี้ยมาหลอกเสริมดวง มึงนี่น่าตบจริงๆอีผีเวน ไปอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยมาเสริมคราวหน้าอีหาดีนะสักยันกูไปก่อน เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยกูบอกให้เอาใบเนี่ยให้พระเขียนเนี่ยเห็นไหมไม่เอาใบมา กูก็พูดแล้ว นั่งเพลินเลย
ไปเอาน้ำไปเอาถัง
ไปมึงคราวหน้าค่อยมาเสริมนะรู้ไหม ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์งงไอ้เหี้ยมาเสริมดวงเพื่อนแม่งหนึ่งก็อึ้งไอ้เหี้ย ไป